เด็กๆหลายคนอาจจะเคยผ่านชีวิตการทำว่าวไทยแล้วนำออกมาวิ่งเล่นกับเพื่อนๆมาบ้างแล้ว แต่ด้วยเทคโนโลยีและโลกที่เปลี่ยนไปทำให้ทุกวันนี้การเล่นว่าวไทยเริ่มลดน้อยถอยลง แต่พี่อุดมโฉมงาม ชาวบ้านถ้ำรง ตำบลถ้ำรง อำเภอบ้านลาด จังหวัดเพชรบุรี ที่ชื่นชอบการเล่นว่าวไทยมาตั้งแต่เด็ก จึงไม่อยากให้ภูมิปัญญาแขนงนี้หายไป ตั้งใจที่จะฟื้นฟูและศึกษาการทำว่าวไทยอย่างจริงจังจากผู้เชี่ยวชาญก่อนเปิดบ้านของตัวเองเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับผู้ที่สนใจและเยาวชนรุ่นหลังๆค่ะ
ตอนนี้ก็ครับนอกจากทำเล่นทำแข่งนะครับเราก็ รับเป็นฐานการท่องเที่ยวฐานการอนุรักษ์นะครับ อย่างน้อยก็คือให้เด็กในชุมชนเราเนี่ย ได้มาทำกิจกรรมกันแล้วก็ นักท่องเที่ยวที่รู้ข่าวจากข้างนอกก็เข้ามานะครับก็พาครอบครัวพา คนที่บ้านมาทำกิจกรรมการทำว่าวตรงนี้แล้วก็ไปเล่นกันลงสนามกันจริงๆนะครับ
ว่าวจุฬา ว่าวปักเป้า และว่าวดุยดุย เป็นตำนานว่าวไทยที่มีมาแต่โบราณโบราณ ซึ่งพี่อุดมจะยึดทำเป็นว่าวหลักในการสอนให้กับผู้ที่สนใจ บางส่วนทำขาย รวมทั้งยังนำไปใช้แข่งขันเพื่อชิงชัยความเป็นเจ้า ได้มาแล้วหลายรางวัลค่ะ ส่วนการจะทำว่าวออกมาได้แต่ละตัวก็ไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะ เพราะจะต้องอาศัยความชำนาญที่ต้องมีการคำนวณสัดส่วนให้ได้มาตรฐาน จึงจะได้ว่าวออกมาที่สมบูรณ์แบบค่ะ
จุฬาปักเป้าก็จะเป็นคู่กัดกันคู่ต้องใช้เป็นคู่เนี่ยต้องเล่นเป็นคู่จุฬาก็ต้องคว้าปักเป้าต้องมีเป็นคู่ส่วนดุยดุยเนี่ยจุดเด่นจะอยู่ที่เสียงนะครับเขาจะมีคันเขาเรียกคันอูฐติดไว้บนหัวเวลาขึ้นแล้วเขาจะมีเสียงร้อง เป็นทำนองเพลงได้นะครับก็จะร้องดุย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 คือมีเสียงดุยดุยเขาเรียกว่าดุยดุยนะครับ
วัสดุที่นำมาทำส่วนใหญ่มาจากทรัพยากรธรรมชาติที่หาง่ายตามรอบๆบ้าน โดยเฉพาะไม้ไผ่สีสุกที่นำมาทำเป็นโครงว่าวต้องมีอายุ 3 ปีขึ้นไปค่ะ เนื่องจากมีความเหนียวไม่หักง่าย ส่วนกระดาษแก้วและเชือกป่าน อันนี้ต้องไปสั่งซื้อค่ะ จากนั้นก็นำมาปะติดปะต่อสร้างสรรค์แล้วแต่จินตนาการของผู้ทำค่ะ
หนึ่งก็คือการเหลาไม้นะครับตรงนี้ว่าวจุฬานะครับก็ประกอบด้วยไม้5ชิ้นคือไม้อก ไม้ปีกบนไม้ปีกล่างไม้ขานะครับ เราจะต้องตัด มาไม้มา5ชิ้นแล้วก็มาเหลานะครับ ส่วนสัดส่วนของ การผูกการหาตำแหน่งทุกอย่างเนี่ยก็จะต้องมี คณิตศาสตร์เข้ามานิดๆนะครับ พอเราเหลาไม้ได้5ชิ้นแล้วครับแล้วก็ถึงขั้นตอนการผูกนะครับก็จะมี วิธีการนะครับ ก็จะใช้เชือกวัดสัดส่วนนะครับก็คือ ถ้าตัวนี้อก100เซนปีกก็100เซนขา75 70ถึง75นะครับ ก็ตัวนี้ก็เรียกจุฬาส่วน4นะครับก็เอาเชือกวัดที่อกนะครับ แล้วก็มาทบกัน4ครั้งหรือว่าหาร4ก็ได้นะครับแบ่งเป็น4ส่วนนะครับ ก็วัดจากด้านล่างของตัวว่าวมาจะได้ตำแหน่งผูกปีก นะครับนี้จะหาตำแหน่งผูกปีกบนนะครับก็ใช้ เชือกวัดอกแล้วก็ทบ3ครั้งหรือว่าหาร3ก็ได้นะครับ ก็ได้ตำแหน่งผูกปีกบนเห็นไหมครับ ทีนี้ก็ หาตำแหน่งผูกเอวนะครับความกว้างของเอวนะครับก็คือใช้ จากเข็มด้านล่างนะครับมาเป็นเอวเลยนะครับ แล้วก็ทีนี้หาตำแหน่งความกว้างของหัวนะครับ ก็ใช้จากตำแหน่งเอวมาถึงกลางปีกนะครับเป็นความกว้างหัวนะครับ ส่วนเชือกที่ดึงขานะครับใช้จากตรงนี้ครับ คือว่าวหนึ่งตัวเนี่ยจะใช้ สัดส่วนอยู่ในตัวเขาทั้งหมดเลยนะครับ ก็ออกมาเป็นว่าวแบบนี้แล้วก็จะทำตัวขนาดไหนก็ได้มันจะออกมามาตรฐานเดียวกันหมดเพราะว่ามันใช้การแบ่งส่วนตัวนี้ครับ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะว่าวปักเป้านะคะ ซึ่งว่าวปักเป้าอันนี้นะคะ ก็มีขนาดอยู่ที่1ศอกด้วยกันค่ะ กว่าจะเสร็จนะคะ ก็ใช้เวลาเกือบ1ชั่วโมงด้วยกันค่ะ เนื่องจากมีความประณีตพอสมควรเลยละค่ะว่าวตัวนี้ก็พร้อมที่จะไปบินแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปทดลองกันค่ะ
แล้วก็นี่ค่ะว่าวที่ทำเสร็จแล้ว แม้จะใช้เวลาทำค่อนข้างนาน แต่ก็ไม่ทำให้ผิดหวังค่ะ เพราะเพียงแค่ทดสอบครั้งแรกว่าวก็ลอยติดลมอย่างรวดเร็วและสวยงาม ไม่เพียงทีมงานและเด็กเท่านั้นที่ตื่นเต้น แต่คนที่ดูจะภูมิใจในฝีไม้ลายมือมากที่สุด ก็คงเป็นพี่อุดมนี่ละค่ะ ซึ่งนอกจากองค์ความรู้ในโครงสร้างของว่าวแล้ว พี่อุดมยังอธิบายถึงองค์ประกอบที่ทำให้ว่าวลอยอยู่เหนือท้องฟ้าอีกด้วยค่ะ